วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ในตู้แคปซูลนะครับทุกคนหลายๆคนยังคงไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เปลี่ยนแคปซูลใหม่แล้วนะครับเป็น Egg แคปซูลตอนแรกมันเป็น Flower แคปซูลนะครับตอนนี้เป็น Egg แคปซูลนะครับก็จะมีนี่ครับผมแคปซูลตัวละครที่อยู่ในตัวนี้ก็จะมี Legendary อยู่ประมาณ 2 ตัวมั้งตัว 2 ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะน่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งแหละในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับผม Underwater นะครับ God นะครับก็เป็นตัวที่อยู่ในเรื่องรู้สึกจะ Record of Ragnarok นะก็ถ้าชื่อไทยก็ชื่อว่ามหาศึกคนชนเทพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่าผมก็ดูไปแล้วนะดูจบไปแล้วด้วยนะครับตัวละครนี้นะครับผมก็คือตัวละครเทพนะครับแล้วก็ตัวละครที่ได้จากแคปซูลอันนี้นะครับทุกคนหลายๆคนจะไม่รู้นะครับอันนี้ได้จากแคปซูลนะครับหรือว่าใครที่จะไป trade ก็นั่นแหละครับสามารถ trade ได้เหมือนกันนะใช่ปะ trade ได้ไหมน่าจะ trade ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวแคปซูลนะใช่ครับ trade ได้นะครับเป็นตัว 6 ดาวนะครับธาตุน้ำนะครับแน่นอนครับเป็น Poseidon นะมันอยู่ใต้น้ำก็ต้องที่ผมมีคือเวล50นะครับ4วิโจมตี1ทีระยะอยู่ที่30นะครับ damage อยู่ที่ 2,160นะครับอันนี้คือ base ของเลเวล50นะครับทุกคนนี่คือเทพนะครับเทพไม่กินผักนะครับเทพไม่อ่านหนังสือนะครับเทพไม่สุงสิงกับใครนะครับเทพไม่รวมกลุ่มนะครับความจริงคือเทพควรเป็นแบบนั้นนะฮะนี่เทพจริงครับแล้วก็นะครับไปดูเอาเองว่าเทพนั้น คนสู้กับเทพนะครับดูซิว่าใครจะชนะนะครับก็เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าไม่รู้จักนะครับมันจะเอาคนที่เก่งที่สุดในยุคสมัยนั้นๆนะครับมาสู้กับเทพนะครับที่เป็นเทพต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเทพ กรีกโรมันหรือเทพ อียิปต์อะไรทุกอย่างเอามาสู้กันหมดเลยนะครับก็ไปลองดูนะครับสนุกดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือเทพ Poseidon นะครับอันนี้เทพของกรีกนั่นเองนะก็อย่างที่บอกครับแคปซูลนะครับมันเป็นแคปซูลที่ได้จาก Robux นะครับหรือว่าลง dungeon ลงเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับไม่มีสุ่มนะครับในตู้ Z นะครับทุกคนไม่มีนะครับใครที่กำลังคาดหวังว่าเอ้ยพี่ผมอยากจะสุ่มตู้ Z แต่พี่มีหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มีตู้ Z สำหรับตัว Poseidon นั้นไม่มีนะครับเป็นตัว 6 ดาวที่เวลาเราสวมใส่ไปปุ๊บขึ้นไหล่นะครับก็จะมีออร่าปริ้งปรังนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงแขนนี่เหมือนเวโก้มากเลยครับใน LOL นะที่เป็นแสงตรงมงกุฎขึ้นด้านข้างนะครับแล้วก็ขอบตาก็จะประมาณนี้นะฮะแม่งสุดเทพเลยวะโคตรใจเกเรผมบอกเลยว่าเป็น god ที่ใจเกเรมากนะครับโอเคเราไปรีวิวกันเลยนะฮะว่า Poseidon นั้นจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอาเออร์วินไป buff ด้วยเออร์วินเอาไปแล้วนี่ว่าไปลุยกันเลย ทุกคน Poseidon นะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับทุกคนนี่คนนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าไม่มีคนนี้ก็ไม่มี Poseidon ให้ผมรีวิวนะครับขอบคุณมากครับ Poseidon นะครับใช้เงินวางนะครับแค่500โกเท่านั้นนะแล้วก็วางเป็น เขาเรียกว่าเป็นโคน AOE นะครับ วางเป็นโคน AOE พอวางไว้ปุ๊บ นี่ฮะรอดูแอนิเมชันเลยครับของเขา จะเป็นยังไงฮะ โอ้ยแทงรัวๆโอ้โหโอ้เร็ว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 โอ้ยแทงรัวมากครับ4วิโจมตี1ทีครับ นี่ฮะ โอ้เร็ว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 โอ้เร็ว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 นี่คือแทงของเขานะครับ ประมาณนี้นี่คือ ตัวที่เรียกได้ว่า6ดาวนะครับที่อยู่ในแคปซูล <laughs> อันนี้6ดาวที่อยู่ในแคปซูลนะครับเป็นแคปซูล Robux ด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้ไกลอยู่นะ ถามว่าไกลอยู่ไหมผมว่ามันไกลอยู่แล้วก็กว้างอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตอัญเชิญมาก่อน อัญเชิญมาอีก2ตัวครับ อัพครับขั้นแรกใช้เงิน600นะครับ damage เพิ่ม 2,500 อย่าลืมนะครับที่ผมมีคือเลเวล50นะครับขั้นที่2ใช้เงิน 1,200 damage เพิ่ม 3,576 ขั้นที่3 damage เพิ่ม 5,200 นะครับใช้เงินแค่ 2,000 เองนะครับแล้วก็ขั้นที่4นะครับใช้เงิน 3,000 นะครับ damage เพิ่ม 9,600 ไม่เปลี่ยนท่าด้วยนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคน oh my god ถามว่าต้นเกมได้ไหมนะฮะอ่ะเรามาดูก่อนครับ stat ต่อไปคือมันจะเป็น stat ที่ overpower มากๆนะครับ stat นี้นะครับผมก็คือตั้งแต่ขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 4 เนี่ยใช้เงินไปแค่ประมาณ 6,000 นะครับประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 โกนะครับรวมกับที่วางอีกก็อีก 500 ก็ประมาณ 7,500 นะครับตัวละครนี้เล่นต้นเกมผมคิดว่าเล่นได้นะครับถ้าเวล 175 ได้อยู่นะครับระยะ 30 นะครับ damage อยู่ที่ประมาณตอนนี้คือ 13,000 23,000 นะครับตอนนี้คือ 23,000 นะถ้า 175 ก็อยู่ประมาณ 40,000 40,000 50,000 ประมาณนี้นะครับทุกคน 40,000 50,000 ก็อาจจะเก่งแต่ว่าถ้าผมอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับดูครับขั้นสุดท้าย เนี่ยใช้เงินอยู่ประมาณ 1,250,000 นะครับ damage เพิ่ม1ล้านนะครับ490,000นะครับระยะเวลาการโจมตีเนี่ยเพิ่มนะครับมาอีก2วินะครับเป็น6วิระยะเพิ่ม80ครับก็คือ110นะครับเราไปดูครับ Spear Meteors ป้ามโอ้โห ไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์นะฮะขออนุญาตอัญเชิญมาเลย ดูซิโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ๋อมันจะขึ้นไปโอ้เหมือนในอนิเมะเลย เนี่ยแต่แอนิเมชันคือแบบ ยึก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 อะไรก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่6วิโจมตีหนึ่งทีผมว่าค่อนข้างเร็วนะ ก็นี่ครับทุกคน1,500,000ระยะอยู่ที่110 6วิโจมตี1ทีนะครับเงินวางอยู่ที่ประมาณ ล้านสอง ล้านสองล้านสามประมาณนั้นเดี๋ยวคอยดูเอามาอีกทีหนึ่งประมาณล้านสองล้านสามนะประมาณล้านสองแสนตีกลมคือ1,300,000นะครับตีกลมคือ1,300,000ตัวละ1,300,000ครับทุกคน1ตัวนะครับถ้า buff เออร์วินนะฮะ เรามา buff เออร์วินกันก่อนเลยนะครับ ปะ buff ครับ อัพก่อนครับ damage อยู่ประมาณนี่ครับโอ้โห4.2 ล้านโคตรแรงครับถ้ามันตีแอร์ด้วยนี่คือแม่งตัวโกงมากครับแต่ว่านั่นแหละครับมันไม่ตีแอร์ก็ถือว่าโอเคคือมันเป็นตัวแคปซูลนะเนาะก็ต้องทำใจนะครับ นี่คือแอนิเมชันของเขานะครับ Meteor Spear นะครับก็คือการบินขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้ spear นะครับแทงลงมาด้านล่างนะครับเป็น damage ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนี่นะครับผมคือ Poseidon นะครับทุกคนใครที่สุ่มตัวนี้ได้นะครับตัวละครนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสามารถฟาร์ม damage ได้นะครับหรือว่าจะสะสมก็ได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะไม่เก็บนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ มันเก่งจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ด้วยความที่มันอยู่ในตู้ Robux นะครับก็ขออนุญาตไม่เอาแล้วกันนะครับใครที่คิดยังไงกับตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากรบกวนติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ